ค่ะเริ่มต้นข่าวสารกันค่ะ องคมนตรีค่ะได้ลงพื้นที่ตามโครงการพระราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขประกอบด้วยพลอากาศเอกสุบินชีวปรีชาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงยุติธรรมรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขตรวจเยี่ยมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในโอกาสนี้ค่ะได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเพื่อติดตามการควบคุมดูแลบำบัดแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ถูกควบคุมโตในสถานพินิจจากสี่จังหวัดซึ่งมีจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญและยโสธรโดยปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนที่ถูกควบคุมโตในสถานพินิจจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนฐานความผิดคดีอาญาส่วนใหญ่มาจากความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษสำหรับที่นี่มีจุดเด่นในเรื่องของการด้านสาธารณสุขการป้องกันและควบคุมโรคมีการคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาการคัดกรองวัณโรคการตรวจคัดกรองและรักษาโรคทางฟันการให้ข้อมูลความรู้โดยพยาบาลในชั่วโมงเรียนวิชาสุขศึกษาสัปดาห์ละหนึ่งเทื่อซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือและเครือข่ายสมาคมมะเร็งนารีเวชนอกจากนี้ยังมีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความดูแลที่มีอาการป่วยทางจิตเวชจำนวนสิบห้ารายซึ่งได้ส่งต่อเพื่อพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ ในพระสังฆราชูปถัมภ์และโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์สำหรับการบำบัดยาเสพติดได้ดำเนินการตามแนวทางการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กและเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับยาและสารเสพติดในสถานควบคุมโดยนักสังคมสงเคราะห์ทั้งนี้สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานียังได้รับรางวัลราชการต้นแบบระดับทองจากกรมควบคุมมลพิษในโครงการอาคารราชการต้นแบบด้านการจัดการน้ำเสียเฮ็ดให้บ่มีน้ำเสียไหลออกไปส่งผลกระทบต่อชุมชน
จากนั้นองคมนตรีและคณะครับได้เดินทางต่อไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตห้าอุบลราชธานีเพื่อติดตามภารกิจการดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำพิพากษาให้ควบคุมโตและฝึกอบรมจากเจ็ดจังหวัด ในเขตของอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร และนครพนม ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการควบคุมดูแลของศูนย์ฝึกจำนวน สองร้อยหก คน ฐานความผิดคดีส่วนใหญ่เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ โดยจากการตรวจประเมินการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนตามมาตรฐานองค์การสหประชาชาติ ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ทั้งสี่ด้าน ได้แก่ด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเด็กและเยาวชน มีการตรวจประเมินสุขภาพของเด็กและเยาวชนเข้าใหม่ โดยใส่แบบสภาวะสุขภาพแบบองค์รวม รวมไปถึงการคัดกรองและการจำแนกการใส่ยาเสพติดตามแบบประเมิน เอซิด และคัดกรองตามแบบสัมภาษณ์คัดกรองวัณโรคปอด และประวัติการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งเด็กและเยาวชนรับใหม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษาทุกราย เพื่อจัดให้เยาวชนได้รับการตรวจวินิจฉัยจากจิตแพทย์
หลังจากนั้นค่ะ องคมนตรีและคณะได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมที่โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์เพื่อพูดคุยและให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลสถานพินิจและเดินทางไปที่โรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขพร้อมมอบของเยี่ยมให้แก่ผู้ต้อง ผู้ที่ป่วยที่รักษาพักโตนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวนหนึ่งรายก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่เรือนจำกลางอุบลราชธานีเพื่อรับฟังการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขโดยมีผู้บัญชาการนะคะ เรือนจำกลางอุบลราชธานีได้รายงานผลการดำเนินงานเรือนจำกลางอุบลมีพื้นที่จำนวนเก้าสิบสองไร่ห้าสิบตารางวามีอัตราการควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษบ่เกินสามสิบปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังอยู่ในการควบคุมจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า รายแบ่งเป็นชาย สี่พันสามร้อยหกสิบสาม คนนะคะและหญิงนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนมีพยาบาลวิชาชีพจำนวนเก้าคนพยาบาลเทคนิคหนึ่งคนค่ะและนักจิตวิทยาจำนวนสองคนคิดเป็นอัตราส่วนพยาบาลจำนวนหนึ่งคนต่อผู้ต้องขังจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนมีอาสาสาธารณสุขเรือนจำนะคะจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบห้า คนคิดเป็นอัตราส่วนหนึ่งคนต่อจำนวนผู้ต้องขังสิบเอ็ดคน และมีโรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญ
นอกจากนี้ครับมีการจัดและสถานที่แยกกักโรค มีการคัดกรองหาเชื้อซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบบี และ เอช ไอ วี ในผู้ต้องขังใหม่ ภายในเจ็ดมือครบทุกราย มีการคัดกรองหาเชื้อวัณโรคโดยการเอ็กซเรย์ผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกรายโดยรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอลพระราชทาน มีการคัดกรองมะเร็งในผู้กุมผู้ต้องขังหญิงอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี โดยมีการคัดกรองตรวจเต้านม การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกซึ่งในกลุ่มเปราะบาง หกศูนย์แปด ได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกราย นอกจากนี้ครับยังได้ดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งเป็นขั้นพื้นฐาน สำหรับผู้ต้องขังครบทั้ง สิบ ด้าน และมีการผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานครบทุกด้าน อีกทั้งยังได้ดำเนินการจัดบริการจัดทำรากฟันเทียม และทันตกรรมทางไกลภายในเรือนจำ โดยยังได้มีการจัดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขครบทุกแดน มีปริมาณคุณภาพของหนังสือเพียงพอมากกว่าร้อยละสิบของผู้ต้องขังทั้งเบิดในเรือนจำ และมีการจัดกิจกรรมประกวดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่าน การพัฒนามุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข ด้านการบริการสุขสุขภาพจิต และจิตเวชผู้ต้องขัง มีการประเมินสุขภาพจิตผู้ต้องขังรับใหม่ รวมไปถึงระวางต้องโทษครบทุกรายครับ
โดยปัจจุบันค่ะมีผู้ต้องขังจิตเวชจำนวน สามร้อยสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชายนะคะ สองร้อยแปดสิบเก้า คน และหญิง ยี่สิบแปด คน ได้รับการดูแลรักษาครบทุกราย มีการจัดบริการให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตและจิตเวชทั้งในสถานที่และผ่านระบบออนไลน์ และมีการให้คำปรึกษาผ่านทางออนไลน์โดยการวางแผนเตรียมความพร้อม ผู้ต้องขังป่วยจิตเวชก่อนพ้นโทษ ในกรณีที่บ่มีญาติจะประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งโตผู้พ้นโทษทางจิตเวชดำเนินการบำบัดและฟื้นฟูยาเสพติด มีการจัดโปรแกรมการบำบัดสำหรับผู้ใช้ผู้เสพและผู้ติด คือการอบรมโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูรูปแบบชุมชนบำบัด รวมถึงรูปแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดและผู้ค้ารายย่อย มีการพัฒนาผู้ต้องขังในด้านอาชีวบำบัดและด้านดนตรีบำบัด นอกจากนี้เข้าตรวจเยี่ยมนะคะภายในเรือนจำกลางอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมห้องกักโรคจำนวนห้าราย เข้าสู่แดนหญิง เยี่ยมชมห้องแม่และเด็ก พร้อมมอบของเยี่ยมผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และเด็กติดคุกและเด็กติดต้องขังนะคะจำนวนสองรายนำกัน เยี่ยมชมห้องพยาบาลและมอบของ ให้กับหญิงชราและป่วยเพื่อเป็นของขวัญให้กำลังใจต่อไปก่อนสิมีการเดินทางในการตรวจเยี่ยมหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ